มนูสองสหาย โอ้ เบิ่งแหน่ สีสันเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องครับ เมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ตำปลาหมึกสายใส่กันกับกุ้งนะครับพี่น้อง เป็นเมนูสองสหาย โอ้ เบิ่งแหน่ สีสันเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ กุ้งบ่าวแดงล้างบักอย่างคักเลยครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงโลดครับ เบิ่งแหน่ ผักกะงามงามมื้อนี้ครับ ใส่กุ้งก่อนนะครับพี่น้อง เบิ่ง <laughs> บ่าวแดงขอใส่กุ้งก่อนครับ อ๋อ โห หนวดงามๆ เลยครับ เมนูกับแกล้มมื้อนี้ครับ มะเขือเทศเนี่ยค่อยแซ่บครับ มะเขือเทศ มะเขือเครือน้อยบ้านเฮาครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งในโตกุ้งบ่าวแดงล้างบักอย่างคักเลยครับ ฉีกยากแท้เบิ่ง พลอยดีครับ ผักเอามาเบิดสวนอยู่ครับ เอาน้ำรองคอพร้อมครับ น้ำนัวนัว บ่าวแดงเฮ็ดเองนั่นเองครับ ฝีมือบ่าวแดงอีกคือเก่าพี่น้อง กุ้งหวานหวานครับ หวานแฮงกุ้งครับ โตกุ้ง แรดิชครับ บ่แม่นมะเขือเทศนะนี่ครับ รสชาติของแรดิชสิออกจืดๆเย็นๆครับ มันหวานน้อยหนึ่ง คล้ายๆหัวไชเท้าครับ หวานครับ หวานหวานครับ บ่าวแดง โอ้ ล้างโซดาสามรอบครับ มักแต่โตกุ้งครับพี่น้องหวานหวาน เบิ่ง สดใส่โลดครับพี่น้อง เอาแบบ สะใจโลด บ้า เฮิงๆ กินเทื่อนึงก็คักนะครับ มาพี่น้องแซ่บๆ กับบ่าวแดงครับ อู้ คักครับ อู้ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บคักอีหลี บ่าวแดงบอกเลย เพราะว่าบ่ได้กินเหิงเลย บ่าวแดงกับกุ้งหวานหวานครับ บ่าวแดงล้างโซดามาอย่างสะอาดเลยครับพี่น้อง แต่ว่าปลาหมึกนี่บ่าวแดงลวกสุกแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ก็ลวกสุกแล้วครับผม ปลาหมึก ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับพี่น้องที่แบบว่า อู้ คัก กินยามใดก็แซ่บคือเก่า ก็พาพี่พาน้องมาลงทะเลนะครับ มื้อนี้หลังจากบ่าวแดงก็พาพี่พาน้องเข้าป่ากินอาหารบ้านเฮาหลายเมนูแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้คาบนี้บ่าวแดงก็เลยพาพี่พาน้องมาลงทะเลนะครับผม ตำกุ้งสดนะครับ ใส่กันกับปลาหมึกสาย ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่กินยามใดก็แซ่บคือเก่านะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ทุกคนที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง บ่าวแดงต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอีหลีนะครับผม จากใจจริงนะครับผม คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงคือเก่าครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผม สู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับผม นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนครับผม แบมือก็ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาผ่านครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนครับพี่น้อง สู้ๆ ครับผม บ่ว่าคนเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนะครับผม ก็บ่าวแดงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม พี่น้องสู้ไปนำกันนะครับผม คลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับผม สวัสดีครับ